สวัสดีครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเล่นเกมในเครือของ Wemix บ้างนะครับ ผมก็คือตัว Crypto Arena Champion นะครับ ระบบถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดีนะ ผมโดยส่วนตัวนะครับ ผมค่อนข้างชอบ เพราะว่ามือใหม่จะเข้าเล่นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมก่อนเลยนะครับ โดยเกมเกมนี้นะครับ อยู่ในเครือของ Wemix นะครับผม เล่นเพลินเป็นแนว strategy game หรือ tactic game นะครับ ปัจจุบัน earn ได้ผ่านกระเป๋าของตัว Pay Wallet ของตัว Wemix เลยนะครับผม ระบบการเล่นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนที่จะเข้าไปต่อสู้นะครับ เดี๋ยวผมเล่นเมนูด้านล่างก่อนละกันนะครับ เพราะเป็นเมนูสำคัญเนาะล่างสุดนะครับ ก็คือตัว deck ของเรานะครับอ่าโดยการจัด deck หรือการจัดทีมของเรานะครับ จะมีการ์ดนะครับทั้งหมด แปด อย่าง แล้วก็มีตรงการ์ดใหญ่ๆตรงเนี้ยเขาเรียกว่าแชมเปี้ยนหนึ่งตัวในการเล่นแต่ละ deck นะครับ เราจะจัดได้ทั้งหมด ห้า deck นะครับ เราจะจัดยังไงก็ได้ แล้วก็ลักษณะของตัวการ์ดนะครับ แบ่งออกเป็น สี่ ประเภท ประเภทแรกเลยก็คือแชมเปี้ยน ก็คือพวกนี้นะครับ แชมเปี้ยนจะอยู่ด้านบน นี่นะครับ ความสามารถแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นตัวที่ผมลงมาวาลาสนะครับ อพอกดเข้าไปปุ๊บเห็นไหม ความสามารถของมันก็คือสามารถดูดซับ เอช พี เมื่อทำการโจมตี unit นะครับ แต่ไม่สามารถโจมตีประเภทอาคารและดูดได้ ก็คือต้องเป็น unit เท่านั้นนะครับ นี่นี่คือแชมเปี้ยนนะครับ เราสามารถดูข้อมูลนะครับ ดูได้แล้วก็สามารถที่จะกดใช้เพื่อสับเปลี่ยนตัวแชมเปี้ยนเราได้นะครับ นี่คือคร่าวๆนะครับผมอ่าทีนี้นะครับเรามาดูการ์ดด้านในกันบ้างนะครับแปดใบนี้นะครับ มันจะแบ่งอีก สาม ประเภท ก็คือประเภท unit อาคาร แล้วก็เวทมนต์ รวมทั้งหมดแล้วการ์ดมีสี่ประเภทใช่ไหมก็คือมีแชมเปี้ยน มี unit มีอาคาร แล้วก็เวทมนต์นะครับ unit คืออะไร unit คือประเภทที่เราสามารถที่จะเอาลงไปต่อสู้ได้ เป็นนักรบ เป็นนักธนู หรือเป็นประเภทพวก animal หรือประเภทคนแคระอะไรเงี้ยครับ หรือประเภทสัตว์ ประเภทหุ่นยนต์ เราสามารถนำลงไปได้นะครับ มันก็จะเดิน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 แล้วเข้าไปต่อสู้หรือตีป้อมให้เรานะครับ แต่ละ unit unit มันก็จะมีความหลากหลายต่างกันเนาะ อย่างเช่นบาง unit ความสามารถของมันก็คือเป้าหมายเลยมันจะวิ่งไปที่อาคาร อย่างเงี้ย มันไม่สนใจเลยนะ มันไม่สนใจพวกตัวที่มาตีมัน อ่า หรือจะเป็นประเภทพื้นดินเข้าต่อสู้ประเภท unit กับ unit ด้วยกัน อย่างเงี้ยครับ เป้าหมายเห็นไหมอ่า แล้วทีนี้มี unit แล้วมีอะไรอีก มีประเภทอาคารนะครับ ก็คือประเภทวางป้อม วางกับพื้น จะเป็นการตั้งป้อมยิงเลเซอร์ ยิงปืน ยิงหุ่นยนต์ ยิงจรวด ยิงปืนคกนะครับ อันนี้คือประเภทอาคาร และอีกอย่างหนึ่งก็คือประเภทเวทมนต์ ประเภทเวทมนต์ผมไม่ได้ใส่มาเนาะ อ่า มันจะอยู่ในส่วนของการสะสมของผมก็อย่างเช่น ดาวตกตรงนี้นะครับ อ่า เราสามารถสะสมการ์ดเราไปได้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยมันก็จะปลดไปเรื่อยๆ แต่ละการ์ดก็ จะปลดได้เราก็ต้องขึ้นอ่าเขาเรียกว่าขึ้นเกรดก่อนเนาะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายทีหลังนะครับผม อ่าถ้าเราไม่แม่นนะครับ เรื่อง combo นะครับอย่างเช่นตรงนี้ mana เฉลี่ย สามจุดห้า ใช่ไหมในทีม ถ้าเราไม่แม่นเราสามารถที่จะกดฝึกซ้อมนะครับเข้าไปเพื่อทำการฝึกการต่อสู้กับครูฝึก ตรงนี้เราไม่เล่นกับผู้เล่นนะครับ เราไม่เสียประวัติในการโจมตีหรือในการที่จะลด เพิ่มแรงหรือลดแรงนะครับ เราสามารถที่จะมาฝึก combo แล้วก็เล่นตัวแชมเปี้ยนของเราได้นะครับ ว่าความสามารถมันคืออะไรนะครับ อย่างนี้นี่เราสามารถจัดวางได้ จะสังเกตไหมครับ เวลาเราจัดวางปุ๊บ เห็นตัว mana ด้านล่างสุดไหมนี่คือแถบ mana นะครับ มันจะเพิ่มขึ้นเมื่อมันเต็ม เมื่อไล่สี่ สี่เราก็สามารถจะไล่ตัวละครลงไปได้ เมื่อเราไล่สี่ไปปุ๊บ ตัวละคร mana ของเราก็จะถูกโหลดใหม่นะครับ อันนี้เราสามารถฝึกซ้อมได้จะไม่ต่างจากการเล่นจริงหรือเจอผู้เล่นนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อาจจะฝึก combo ของการ์ดให้เราชินก่อนก่อนที่จะไปเล่นจริงนะครับผม มาในส่วนของการต่อสู้นะครับ การต่อสู้โหมดจริงจะมีทั้งหมดแค่ สอง แบบนะครับ ณ ปัจจุบันที่ปล่อยออกมาก็คือมี World Battle นะครับ ก็คือกดเข้าไปปุ๊บจะเจอกับผู้เล่นทั่วโลกเลย แล้วก็หลาย ๆ ประเทศนะครับ ต่อมาก็เป็น Start Star Battle นะครับ เข้าไปต่อสู้เพื่อชิง เหรียญดาวกันนะครับ และ ในโหมดเนี้ยในความพิเศษของมันนะเราสามารถทายผลได้ด้วยนะ ถ้าเกิดเราเจอ ผู้เล่นที่เราคิดว่ามันน่าจะทาย เราสามารถที่จะมาทายผลแมตช์พวกนี้ได้นะ มันเป็นการ เหมือนกับการพนันอะแล้วก็เราจะได้ตัวดาวมานะครับ มาสะสมถ้าเราไม่อยากเล่นเองนะ เราไม่เก่งนะครับ หรือถ้าเราคิดว่าเราเจ๋ง เราก็สามารถจะกดเข้าไปเริ่มต่อสู้ได้นะครับผมครับระบบของฟรีมีค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นการกดดูโฆษณารายวันนะครับ Daily แล้วก็รางวัลสะสมการเปิดกล่องนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดกล่องที่มันต่ำกว่า สาม ชั่วโมงอะอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรากดดูโฆษณา สามสิบ วิอะเราจะได้กล่องเปิดมาฟรีๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันทีละโหมดนะครับ การภารกิจโหมดรายวันนะครับ เราสามารถจะกดรับได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ มันก็จะนับชั่วโมงให้เราไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรากดหีบเสร็จในระดับหนึ่งนะ มันก็จะสุ่มของให้เราบางทีได้เงินได้การ์ดได้ได้เศษการ์ดอะได้จิ๊กซอว์มานะครับ แล้วก็อาจจะได้กล่องนี่อย่างนี้ พอสะสมครบปุ๊บ ห้ารอบ เราก็จะเปิดกล่องตัวสีชมพูได้นะครับ หรือเรียกว่ากล่องโกนะครับเนี่ยภารกิจต่อไป ส่วนภารกิจสะสมนะครับ เมื่อเราต่อสู้ระดับโลกอย่างเงี้ยครบ ยี่สิบ อันเราก็จะได้เพชรไปเรื่อยๆนะครับผม นี่คือความสำเร็จแบบสะสมนะ อ่ะ ทีนี้มีอะไรอีกอ่ะมีของฟรีนะครับ นี่อย่างนี้ กดดู โฆษณา อยู่ไหนอ่ะอยู่นี่ผมกดดูไปแล้วนะ ส่วนดีลประจำวันเป็นรายละเอียดนะครับ อย่างเช่นถ้าเรามีเงินเยอะใช่ไหมเราก็อยากได้นักธนูอยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะกดซื้อได้เรื่อยๆนะครับ โดยถ้าเกิดเราซื้อปุ๊บอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ อ่ะอย่างเงี้ย ซื้อสองจากสองเป็นสามจากสองเป็นสี่จากสี่เป็นหกนะครับ อย่างเช่นเราจะเล่นตัวนักรบอะแน่นอนแล้ว เราก็อาจจะซื้อการ์ด ซื้อจิ๊กซอว์ตัวนี้เก็บไว้ พอครบ ยี่สิบ แต้มนะครับ ไปที่ deck ของเรา ไปที่การ์ดของเรา เราก็สามารถที่จะ อัพ ได้เลย ความเก่งกาจก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้เฉพาะเจาะจงสำหรับคนที่ต้องการอัพตัวการ์ดเฉพาะที่เพื่อนๆอยากจะเล่นนะครับผม มันมีวิธีอยู่ เพื่อนๆมือใหม่เข้ามาอาจจะไม่รู้ว่าตัวไหนเจ๋งไม่เจ๋งใช่ไหมเดี๋ยวเราจะต้องไปดูที่ rank นะครับ คนผู้เล่นเก่งๆกว่าเรานั่นแหละ แล้วก็ไปดูนะครับ อ่ะเรื่องระบบจบไปแล้วคร่าวๆ ทีนี้ มาเรื่องของการ อ่ะระบบที่สำคัญอีกระบบเกรดก็คือระบบ rank ใช่ไหมที่ผมบอก มันก็คือ อ่ะการ earn นั่นแหละนะครับ ยิ่งเราเกรดสูงๆ อย่างเช่น สอง ไป สาม ไป สี่ ไป ห้า ไป หก ไป เจ็ด ไป แปด ไป เก้า นะครับ rank ของเราสูงการ earn หรือการได้การ์ดของเราอะและการได้กล่องอะแพลตินัมอะอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ อืม อ่ะ ทีนี้ถ้าเราไม่ ไม่อัพเลยล่ะ เราจะอยู่แบบนี้ได้ไหมได้นะครับ แต่การ์ดเราก็จะปลดอยู่เพียงเท่านี้ เราการ์ดเราจะไม่เพิ่มไปมากกว่านี้ ถ้าเราไปเกรดสองปุ๊บ เราเวลาเราเปิดกล่องอ่ะ เราก็จะมีโอกาสได้การ์ดพวกนี้เพิ่มเข้ามา เพราะถ้าเกิดเราไปเกรดสามปุ๊บ เราก็จะมีโอกาสได้การ์ดเพิ่มเข้ามานะครับ เวลาเกรดเราลด ถามว่าเรายังได้มีโอกาสได้การ์ดเกรดสามอีกไหม มีครับ ขอให้เราไปถึงเกรดนั้นๆ เราก็จะมีโอกาสได้การ์ดในการเปิดกล่องหรือในการสุ่มได้เท่าๆกัน เราจะอยู่ rank นั้นหรือไม่อยู่ rank นั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไป rank นั้นไม่ถึง เราก็จะมีสิทธิ์ได้การ์ดพวกนี้เลย อืมนี่คือระบบเกรดสำคัญนะ อ่า เกรดจะขึ้นได้ยังไง ดูตามนี้เลยครับ แปดร้อย การสะสมเห็นไหม อ่า เราออกมาก่อนนะครับ นี่ผมมี สี่ร้อย เห็นไหมครับ เราจะได้ตัวเหรียญตาได้จากการแข่งขันนะครับ เมื่อเราแข่งขันชนะ เราจะได้เหรียญตาเพิ่ม ถ้าเราแพ้เหรียญตาเราจะลดนะครับ เอากลับเข้าไปใหม่นะครับ อ่า แล้วข้อสำคัญนะครับ เมื่อเราผ่านรอบแรก อย่างเช่นเราได้เหรียญตา สี่ร้อยสามสิบ ใช่ไหม ถ้าเกิดผมได้เหรียญตา สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ผมจะได้เหรียญ silver ทันที นี่ นี่คือแรงจูงใจ แต่รับได้ครั้งเดียวนะ อ่า นี่คือแรงจูงใจนะครับ พอรับเสร็จแล้วก็ หมดไปนะครับ นี้เราก็ต้องไปสุ่มหาจากกล่องอีกทีหนึ่ง กล่องได้จากไหน กล่องเราจะสะสมได้ทั้งหมด ห้า ใบนะครับ เมื่อเรา ทำการกดนะครับ ปลดผนึกเวลาก็จะเดิน จาก แปด ชั่วโมงมันก็จะเดินไปเรื่อย เมื่อครบ แปด ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถเปิดกล่องได้ กล่องจะสะสมได้ ห้า ใบตามนี้เนาะ หรือจะสามารถกดเข้าไปชมโฆษณานะครับ สามสิบ วินาทีหรือ สิบห้า วินาทีแหละประมาณนี้นะครับ มันก็จะลดเวลาไปทั้งหมด สาม ชั่วโมงให้เรา ลดไป สาม ชั่วโมงเลยเห็นไหม จากเมื่อกี้ แปด เหลือ สี่ เหลือ ห้า ชั่วโมงแล้วเห็นไหมครับ ส่วนกล่องเปิดแล้วได้อะไรนะครับ มันก็จะสุ่มเหรียญทั้งหมด สาม เหรียญ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญทอง เหรียญเพชร เหรียญดาวนะครับ สุ่มทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวจิ๊กซอว์ของการ์ดด้วยนะ นี่ได้ฟรีๆเลยนะครับ ขยันเล่นก็ได้เห็นไหม คูณสี่มา คูณหนึ่งมาสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราลองผิดลองถูกแล้วเราคิดว่า เราไม่แน่ใจเราจะอัพอะไรดี เราจะไปทางไหนดีนะครับ มันมีวิธีนะครับ เพื่อนๆอาจสามารถคลิกดูคำว่าคลิปเด็ดได้ คลิปเด็ดในที่นี้คือคลิปการแข่งขันนะครับ เมื่อเรากดชมเข้าไปนะครับ เราก็สามารถดูได้ว่าผู้เล่นที่อยู่ระดับ top top หรือ tier สูงๆว่าเขาจัดกันยังไงนะครับ เจ๋งๆยังไง แล้วเขาวางหมากกันยังไง และเดินยังไงนะครับ มันสัมพันธ์กันยังไงกับ mana มันจะทำให้เราผ่านด่านง่ายขึ้นนะครับ หรือรู้ว่าเราจะต้องอัพตัวไหนเพื่อไปให้ถึง คนที่อยู่ rank นั้นๆแล้วกันนะครับวิธีการอีกอย่างหนึ่งก็คือดูอันดับตรงนี้เห็นไหม มันมีทั้งอันดับโลกและอันดับของชาติ เราอยู่ประเทศไทยนะครับ เราก็มาดูชาติไทยว่าอันดับหนึ่ง เขามีการ์ดอะไรบ้างที่ใช้ในการ deck ในการต่อสู้ เห็นไหมเราก็จะรู้แล้วอ๋อเขาจัดประมาณนี้นี่เองเขาถึงไปอ่าไปถึง rank สูงๆได้ขนาดนี้อ่าเขาชนะมาแล้วกี่แมตช์เห็นไหม perfect ในการชนะนะครับ แพ้มาแล้วกี่แมตช์เราก็สามารถที่จะมาดูบันทึกการต่อสู้ของเขาได้ นี่การต่อสู้ที่ดีที่สุดตอนนี้ยังไม่มี replay ให้ดู แต่อนาคตถ้าเกิดเขาแชร์มีแน่นอนนะครับผม โอเค อ่าในส่วนของแลกเปลี่ยนนะครับ อัตราการแลกเปลี่ยนเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ดาวนะครับ โดยคร่าวๆเข้ากับเหรียญ STC นะครับ หรือ Go นะครับหนึ่งเหรียญเห็นไหม เมื่อเราได้ หนึ่ง เหรียญตัวนี้มานะครับ เชื่อมโยงบัญชี Wemix นะครับ ให้เข้ากับตัว Pay Wallet หลังจากเราเชื่อมต่อแล้วนะครับ เราสามารถเลือกมาดูเหรียญเราได้ก็คือเหรียญ STC เนาะ เพื่อนๆสามารถกดคลิกไปที่เหรียญแล้วก็ดูตัวเกมว่าเป็นตัวเกมที่เราเล่นหรือเปล่านะครับ แล้วก็สามารถกดดาวน์โหลดได้นะ ถ้าเพื่อนๆโหลดกระเป๋าตังตัว Pay อ่า Wallet มานะครับ ยังไงเพื่อนก็ต้องโหลดอยู่แล้วแหละ ถ้าเพื่อนๆเล่นเกมในเครือนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีหลายๆเหรียญเลยที่ใช้ในการแลกเปลี่ยน ส่วนเกมอื่นๆเดี๋ยวผมขอไปศึกษาแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ราคาปัจจุบันเหรียญ STC นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆเข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆก่อนละกันนะครับ เหรียญ STC ในเกมครับ หรือทุกเกมเลยนะครับ เราจะแลกเป็นเหรียญ Wemix อันนี้ที่เป็นตารางเนี่ยไม่ใช่เหรียญดอลลาร์นะ ศูนย์จุดสี่ นี่คือเหรียญ Wemix นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ Wemix เท่ากับว่าผมอ่ะจะต้องมีเหรียญ STC ประมาณ สาม เหรียญ จะเท่ากับเหรียญ Wemix หนึ่งจุดสอง เหรียญประมาณนี้ แล้วเอาเหรียญ Wemix อะครับ ไปแลกเป็นเหรียญดอลลาร์ ซึ่งปัจจุบันณวันนี้นะ ก็คือวันที่ สิบ มกรานะครับ เหรียญ Wemix เท่ากับ สิบห้า บาท โดยข้อมูลของรางวัลนะครับ จะแบ่งเป็น สอง ประเภทก็คือโลกและชาติของเรานะครับ ประเทศของเราที่เราเล่นกันอยู่ โดยข้อมูลรางวัลนะครับ นี่มันจะแบ่งนี้เลย ถ้าได้ที่หนึ่งดู star ที่ได้ดิ สามแสน เห็นไหมครับ ก็คุ้มค่ากับการที่จะได้รางวัลมาเนาะ นี่เป็นการแข่งขันนะครับ จบซีซั่นหนึ่งเขาก็จะรีใหม่นะครับ มีทั้งรางวัลของโลกและก็รางวัลระดับชาติก็มีนะครับ น่าจะครบหมดแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู battle กันสักรอบหนึ่ง ผมจะจัดทีมแบบนี้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันสักรอบหนึ่งแล้ว โอ้โห นี่ฮีโร่ผมหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเกิดผมแพ้ครบสามครั้ง ฮีโร่ผมจะตายหมดเลยนะ เออผมจะแพ้ในเกมเกมนี้ทันที เรียบร้อย น่าจะชนะนะครับ เห็นไหม รู้หลบ รู้หลบ รู้หลบตัวฮีโร่นะครับ แล้วก็วางแผนดีๆนะครับ นี่บางทีตัวเยอะๆอย่างเงี้ยก็ได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเขายิงทีละเป้า แต่เราลงทีลง เก้าตัวอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดเจอประเภทตีกลุ่มก็แย่นะ เพื่อนดูนะครับ จำที่ผมบอกได้ไหมเนี่ยกล่องเนี้ยสามชั่วโมง คือถ้าเล่นอะทั้งวันจริงๆ เอาจริงเอาดูนะ เดี๋ยวผมกดอะไรให้ดู เรียบร้อยครับ เปิดได้ทันที เห็นไหมครับ ไม่ต้องรอสามชั่วโมง อ่า เล่นได้เรื่อยๆนะครับ ขอให้สนุกกับเกมตัว Crypto Arena Champion นะครับ ที่ผมมารีวิว แล้วพบกันใหม่ครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชน คนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณมากครับ